สวัสดีครับ วันนี้เราจะมา แนะนำแบรนด์ดังนะครับ แบรนด์ดีนะครับ จากอเมริกาเลยนะครับก็คือ DEWALT และ Stanley นะครับ ประวัติความเป็นมาของแบรนด์นี้ครับ ก่อตั้งเมื่อพุทธศักราช สองสี่หกเจ็ด นะครับ ก็ประมาณ เก้าสิบเจ็ด ปีที่แล้วนะครับ เราก็จะมาดูจุดเด่นกันว่า DEWALT จุดเด่นคืออะไรนะครับ DEWALT จุดเด่นคือ อ่าเป็นงานเกี่ยวกับงานช่างโดยตรง งานอุตสาหกรรมโดยตรงนะครับ ผู้รับเหมา พ่อบ้านใจกล้านะครับ ทั่วไปเลยสามารถใช้ได้เลยนะครับ แล้วก็จุดเด่นของ Stanley ก็คือนะครับ เป็นสินค้าที่คุณภาพ โอเคครับอยู่ราคาย่อมเยาจับต้องได้สำหรับผู้รับเหมามือใหม่นะครับ อยากได้สินค้าที่ราคา ย่อมเยาราคาไม่ไม่สูงเกินไปก็ มาดูที่ Stanley ก็ได้นะครับ ในการรับประกันหลังการขายนะครับสองแบรนด์นี้เป็นยังไงบ้างนะครับ DEWALT นะครับให้ถึง สาม ปีเลยยาวๆนะครับ ส่วน Stanley ให้ถึง สอง ปีเลยนะครับ ยาวๆเลยนะครับ ในการรับประกันรับประกันอะไรบ้างนะครับ คือทุ่นสวิตช์ฟิวคอยเลยนะครับ สาม ปี สอง ปี DEWALT สาม ปี Stanley สอง ปีนะครับ ทุ่นสวิตช์ฟิวคอยเก็บใบรับประกันเอาไว้ ห้ามทำหายนะครับ เก็บไว้เลย เอาใบรับประกันมากับตัวเครื่องมานะครับ ทางศูนย์จะดูแลท่านเป็นอย่างดีนะครับ ขอบคุณครับ